เจ๊น้ำขวดเท่าไหร่
อ๋อคนนี้15 บาทจ้ะ
15 บาทนะ
อ้าวนี่มึงจะชิ่งเหรอเนี่ย
อะไรของเจ๊ครับเนี่ย หน้าตาผมเป็นคนแบบนั้นเหรอครับผมเหมือนคนที่วิ่งหนีวิ่งชิ่งอะไรแบบนั้นเหรอครับผมแค่ไปเอาน้ำขวดนี้เพิ่มเฉยๆครับ ขวดนี้เท่าไหร่
อ๋อเปล่าคือฉันก็คิดว่าคุณจะชิ่งไม่จ่ายค่าน้ำไง
โอ้เปล่าครับไม่ใช่นิสัยผมเลยครับเอาเท่าไหร่ครับ
อ๋อคนนี้20 บาทจ้ะ
20 บาทเหมือนเดิมนะ
อ้าวเฮ้ย
ได้เลย อะไรของเจ๊ครับเนี่ย อ่ะมาขวดนี้แล้วครับเท่าไหร่ครับ
ฉันตกใจไงคนนี้20จ้ะ
20 บาทเหมือนกันนะโอเคงั้นเจ๊ช่วยใส่ถุงให้ผมหน่อยนะครับ ทั้งหมดรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ
โอ้ยสักครู่นะขอใช้ตัวช่วยแป๊บนึง
ได้ครับ
15 บวก 20 บวก 20 เท่ากับ 55
ทั้งหมด55 บาทจ้ะ
55 บาทนะ
อ้าวเฮ้ย โอ้ยนี่ยังจะเล่นอยู่อีกเหรอ เฮ้ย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 นี่มันชิ่งจริงด้วย
นี่มันเหมาะมือดีจริงๆเว้ยพอดีเป๊ะเลย <laughs> เจ๊ครับนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าวันนี้มึงยังเช่งกูอีกแล้วก็สภาพนึงจะไม่ใช่แค่นี้นะจะบอกให้
ครับเจ๊ผมไม่กล้าแล้วครับเจ๊
80 บาท
80 บาทครับ ฮะ ทำไมแพงจังอะเจ๊ อ๋อโอเคครับ80อ่ะนี่ครับ100ถอนให้ผม20ด้วยนะครับ
อันนี้20
ขอบคุณครับ อ๋อผมเอาขนมนี่ด้วยนะ นี่ขนม นี่ด้วยนี่
อ่ะ 20 บาท
ลูกชายผมชอบมาก เท่าไหร่นะครับ
20 บาท
20 บาทอ่ะนี่ครับ
อ้าวเฮ้ย นี่มันแบงค์ปลอมนี่นา
แบงค์ปลอมแบงค์ปลอมมาได้ไงอ่ะ เฮ้ย พูดเป็นเล่นอ่ะแบงค์20นี่ผมเพิ่งได้มาจากเจ๊นะครับแถมผมยังไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าเลยด้วยซ้ำอยู่ๆมันจะกลายเป็นแบงค์ปลอมได้ไงถ้าเกิดว่ามันเป็นแบงค์ปลอมจริงอ่ะมันก็มาจากเจ๊นี่แหละครับ
อะไรฉันโทรที่ไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะอย่ามากล่าวหากันโดยที่ไม่มีหลักฐานนะเว้ยอีกอย่างนะร้านฉันเองก็ไม่มีกล้องวงจรปิดอย่านายไม่มีหลักฐานหรอกไปเปลี่ยนแบงค์ใหม่มาให้ฉันเลย
อ้าวเจ๊พูดแบบนี้เจ๊ตั้งใจมาโกงผมนี่หว่า ว่าแต่เจ๊แน่ใจนะว่าร้านเจ๊ไม่มีกล้องวงจรปิดอ่ะ
แน่ใจดิ
โอเค งั้นผมขอเอาไวท์วิสกี้ขวดหนึ่งครับเดี๋ยวผมจ่ายทีเดียว
ได้แล้วจะเอาแบบไหนอะ
เอาแบบแพงที่สุดในร้านอ่ะเจ๊เอาแบบแพงๆเลยของนอกอ่ะเอามาเลยครับผม
จัดไป อันนี้
นี่แพงสุดแล้วใช่ไหมครับ โอเคงั้นขอบคุณมากเลยนะครับ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเนี่ยมึงยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะเนี่ย
เฮ้ยพูดอะไรของเจ๊ครับเนี่ยจู่ๆมากล่าวหาผมว่าผมยังไม่ได้จ่ายเจ๊มีหลักฐานหรือเปล่าฮะไหนถ้าเจ๊มีหลักฐานก็เอากล้องวงจรปิดมาเปิดสิเอากล้องวงจรปิดมาเปิดนะเอ้ยมากล่าวหามั่วซั่วแบบนี้ผมฟ้องได้นะ ใช่ไม่ใช่ก็พูดอ่ะเธอนี่
โอ้ยพลาดแล้วกูดันไปบอกมันว่าร้านไม่มีกล้องวงจรปิดเฮ้ยไอ้จมูกโต